ครับสวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายๆครับ อ่าตอนนี้ก็กำลังให้น้ำอยู่ครับให้น้ำผักหวาน แต่ว่าก็ได้ ย่างเบิ้งระบบน้ำก็มีปัญหาครับเดี๋ยวบ่าวโชคจะพา พาพี่น้องไปซ่อมเนาะครับเนาะ สิมีวิธีการซ่อมแบบไรก็เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮ็ดละครับนี่ครับ เป็นระบบน้ำ เป็นสปริงเกอร์ครับแต่ควันใส่ตัวน้อย ตัวน้อยคิดว่าดีครับแต่ว่ามันก็มีปัญหาคือเก่าคือมันตันครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งครับ นี่ครับ มันจะตันลูกข้างในครับ คือบ่าวโชคท่าเก่าครับตามจริงแล้ว เฮาบ่จำเป็นต้องท่าเก่าก็ได้ครับเพื่อ เพื่อว่าเฮาสอบง่ายแบบนี้นี่คือมันต้องตัดอย่างเดียว ครับบ่ต้องท่าเก่าก็ได้ครับพี่น้องถ้าเป็นระบบน้ำ บ่แม่นแรงดันแห้งปานใดครับ อ่าโอเคเลยครับพี่น้องมาเลย มาทานได้ครับบัดนี้โอเคแล้วมาทานแล้ว กับพาดมองไปท่ากาวนี่แหละครับพี่น้อง ตามจริงบ่ต้องท่ากาวครับเพื่อเขาซ่อมได้ ถอดเราซ่อมง่าย ครับยางไปน้ำกันเลยครับ ตัวนี้นี่แปลกๆครับคือไม่แรงนะครับ นี่ครับพอมันบ่แห้งมันกับบ่มาหอนนี่ได้ครับเห็นบ่ นี่ครับผักหวานบ่าวโชคกับแห้งยงชีแล้วครับ ตันอีหลีครับ โอเคเลยครับทานเลยครับบาทนี้อุ้ยไก่คักบาทนี้ โอ้ตัวนี้มิดซีรีเลยครับพี่น้องนี่ครับ ตัวนี้บ่ไปบ่มาเลยครับไม่มีน้ำเลย โอ้ย ตันจูรูเลยครับไม่มีรูเลย ครับที่พลาดกับพลาดมองที่ว่าท่ากาวนี่ล่ะพี่น้อง พอท่ากาวแล้วมันสอบยากครับมันต้องตัด แต่ว่าก็เอาไปใส่ประโยชน์ต่อได้อีกคือเก่าล่ะครับ บ่ได้เอาทิ่มได้ครับ นี่ครับน้ำบ่ถึงเลยครับมองนี่มันเสีย ครับต่อไปก็ซ่อมง่ายแล้วครับบาดเนี่ย ผ่านบ่พี่น้องปึ๊บอุ้ยคักบาดเนี่ย ไก่ได้ครับ ผ่านผ่านผ่าน ครับตัวนี้บ่าวโชคว่ามัน การพุ่งมันสูงเกินไปครับเดี๋ยวบ่าวโชคสิไปเบิ่งมันผิดปกติอย่างบ่ เวียดนามครับ ครับอ่าโอเคนี่ได้แล้วครับ ตอนนี้ได้แล้ว ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามครับสวัสดีครับ